สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า YAMAHA MT สิบ ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เป็นรถใช้มือเดียวครับ เลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มาพร้อมกับของแต่งนะฮะ จะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมนะฮะอ่ะมาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ มาดูกันเลย สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ หน้าจอเรือนไมล์ครับสวยใสนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ กรอบเรือนไมล์สวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลยครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนนะครับว่าจะเป็นโหมดนะครับ วัดรอบเกจน้ำมัน วัดความเร็วนะครับ วัดอุณหภูมิต่างๆนะครับ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ครบทุกตำแหน่งแน่นอน กุญแจครบ สาม ดอกครับ ดำสองแดงหนึ่งหัวโช้คเดิมสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงครอบบนเดิมสวยไม่มีรอยน็อตเดิมสวยเช่นเดียวกัน ตัวตาแฮนด์เดิมครับ สีเดิมนะครับ ฝาปิดรูน็อตครบทุกตำแหน่งนะครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวหนังสือสัญลักษณ์ต่างๆ ไม่มีเลือนลางเลยนะครับ สามารถใช้ได้ครบทุกโหมดแน่นอน ปลอกแฮนด์เดิมครับ กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับ เป็นของเดิมนะฮะ ไม่คดไม่งอด้วยนะฮะ กระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึม สีไม่มีหลุดล่อน ประกับคันเร่งครับ ตัวหนังสือสัญลักษณ์ต่างๆ ไม่มีเลือนลางเลยนะฮะ ชุดครอบถังเดิมเป็นสีเดิมนะครับ แล้วก็นี่ครับได้ครอบถังเป็นคาร์บอนแต่งนะฮะ แบบเต็มใบแบบนี้เลยนะฮะ ฝาถังสวยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ นี่คาร์บอนเต็มใบและเป็นโหนกด้านข้างแบบนี้ โอ้โห เท่มากๆนะครับเบาะนั่งนะครับ เป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูครับ แฟริงด้านท้ายเดิมเป็นสีเดิมนะฮะ ไม่มีถลอกแตกร้าว ด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับ ขนาดใหญ่นะฮะนี่โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟหรี่ด้านหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี ครับ สวยงามนะครับนี่นะหน้าเหมือนนกฮูกเลยนะฮะนี้ กระบอกโช้คด้านหน้าครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างครับบังโคลนหน้าเป็นสีเดิมสีเดียวตัวรถนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวล้อหน้าครับเป็นสีเดิมนะครับนี่ฮะ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ สีเขียวเดิมนะฮะการเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนี่ฮะคันนี้มาพร้อมกับลมกับกันล้มล้อหน้าแต่งนะครับกระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยหินนะครับรอยสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งจาก เอ็ม เอ ดี ด้วยนะครับนี่ทั้งบนและล่างเลยนะครับ มาครับคันนี้ fairing ด้านขวานะครับต้องบอกว่านี่ครับหุ้มคาร์บอนแท้นะครับโลโก้ยังอยู่ครบนะครับ fairing ด้านข้างนะครับเป็นสีเดิมนะครับกันล้มแต่งแบบตรงรุ่นไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยให้ดูเลยไม่มีรอยนะครับแข้งเครื่องเดิมนะครับมาพร้อมกับกันแข้งแต่งจาก จี บี Racing นะครับพักเท้าฝั่งขวาครับไม่มีแตกหักขาเหยียดหลังครับไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Akrapovic นะครับเป็นของแท้เบิกศูนย์ครับแบบ slip-on มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะครับอ่ะสวิงอาร์มฝั่งขวาสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับทุกตำแหน่งนะครับจานเบรกด้านหลังนะครับต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับคันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมใส่ยาง slick มานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้า อ่าท่านใดสนใจก็สามารถที่ไปเปลี่ยนเป็นยาง street ยางถนนได้นะครับไฟท้ายเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวในตัวศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีเฉือนด้านข้างหรือเก็บงานนะครับพักเท้าซ้ายสวยครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอครับระบบเกียร์ quick shifter สามารถใช้งานได้ตามปกติคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งนี่นะครับกันแคลงแต่งด้านซ้ายครับจาก จี บี Racing นะครับกันล้มสวยครับฝั่งซ้ายไม่มีรอย fairing ฝั่งซ้ายเดิมเช่นเดียวกันไม่มีรอยนะฮะ บีให้ดูนี่ก่อนตัวเฟรมรถนะครับสวยเดิมครับแทบไม่มีรอยเลยนะครับชุดลำแอร์ด้านข้างก็หุ้มคาร์บอนแท้มานะฮะนี่ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับนี่แห้งๆใสๆคอท่อสวยๆครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างเลยนะครับ กันลมล้อหน้าสวยครับฝั่งซ้ายนะครับกระบอกโช้คไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับคันนี้ พี่ตีเปิดราคาไว้นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศ ฟรีค่าของเหลวก่อนส่งมอบครับ ฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกที่สำคัญครับ เรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่น การันตีเลขไมล์แท้ทุกคัน พร้อมกับบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจนะฮะ มาที่นี่เลยครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ